ไม่สนุกอ่ะอย่าไปค้าความอย่าไปอยากขึ้นลงขึ้นศาลเลยถ้ามีอะไรที่ยังรู้สึกว่าอยู่ในจุดที่เราสามารถมาตกลงกันได้มาคุยกันได้หรือก็ใช้คำว่ามาประนีประนอมกันได้หนูว่ามันดีกว่า
ค่ะ
จากกรณีที่รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรชัย พุทธวงศ์ หรืออาจารย์อ๊อด อาจารย์ภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นโจทก์ฟ้องนายเดชากิติวิทยานันท์ หรือทนายคลายทุกข์ เป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองแปด และมาตรา สามเก้าสาม ฐานดูหมิ่นด้วยการโฆษณา ซึ่งโจทก์ได้มีการระบุฟ้องความผิดจำเลยสรุปว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำเลยได้ไลฟ์สดในช่อง TikTok และช่อง YouTube ของจำเลย โดยถ้อยคำบางช่วงบางตอนได้ใส่ร้ายโจทก์ทำนองว่าโจทก์เป็นคนอัปรีจันไร